สวัสดีค่ะ ไอ้ไม้อยู่ไหมคะ
คุณไม้ยังไม่ตื่นค่ะ แล้วคุณเป็นใครคะ
ฉันก็เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายไงล่ะคะ
อะไรนะ เมื่อวาน พี่ไม้เพิ่งจะแต่งงานกับฉัน พ่อคะ หนูกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาก็ดีแล้ว ใหม่ พ่อมีอะไรจะคุยกับหนูหน่อย
พ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือพ่อเนี่ย ไปเจอคุณไม้เจ้าของโรงงาน เขารวยมากเลยนะลูก
พ่อคะ
คือคุณไม้เนี่ย เขาอยากจะหาเมียเพื่อที่ไปช่วยเขาดูแลกิจการ แล้วเขายังให้ค่าสินสอดพ่อเนี่ยหลายล้านเลยนะลูก
พ่อคะ พ่อก็รู้ว่าหนูมีแฟนแล้วนะคะ แล้วหนูก็รักแฟนหนูมาก พวกเรารักกันค่ะพ่อ พ่อให้เวลาพี่โด่งอีกหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวเขาก็มาขอหนูแล้วค่ะพ่อ
พอเหอะ เลิกเลิกกับมันไปสักทีได้ไหม ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย
พ่อคะ ก็หนูรักเขาอะ พวกเรารักกันนะคะพ่อ
ถ้าอย่างนั้นแกก็เลือกเอาละกัน ว่าแกจะเลือกพ่อ หรือเลือกไอ้ผู้ชายจนๆคนนั้น แต่ถ้าเกิดแกเลือกไม่ได้นะ แกต้องทำตามที่ฉันสั่งเท่านั้น
พ่อคะ พี่โด่งมีเรื่องจะคุยกับพ่อค่ะ
มีอะไร
ผมว่าผมจะขอมั่นใหม่ไว้ห้าหมื่นนะครับ ปีหน้าผมคงจะมีห้าแสนนะ แล้วค่อยมาจัดงานเล็กๆกันนะครับ
งานแต่งเล็กๆเนี่ยนะ ฉันมีลูกสาวคนเดียวนะเว้ย แล้วจะเอาเงินค่าสินสอดมาวางไว้ห้าหมื่น แล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนวะ
พ่อคะ แต่พวกเรารักกันนะคะพ่อ
รักกันเหรอ รักกันแล้วมันกินได้ไหมอ่ะ แกไปคิดดูนะ ว่าแกจะเชื่อพ่อ หรือแกจะเชื่อไอ้ความรักจนๆของแก
ทำไม พี่รักใหม่นะ เราจะสู้ไปด้วยกันไง
เออ พี่โด่งคะ ฉันก็รักพี่นะคะ แต่ฉันเลือกพ่อค่ะพี่ ฉันขอโทษนะ พี่โด่ง ฉันขอโทษนะพี่
ขอบคุณมากนะพ่อไม้ วันนี้พ่อไม้จัดงานได้ใหญ่โตสมศักดิ์ศรีน้องมากเลย พ่อเนี่ยดีใจที่สุดเลย
ครับพ่อ ผมเนี่ยก็ดีใจเหมือนกันครับ
ใหม่เหนื่อยไหมลูก ขอบใจมากนะ ที่วันนี้ที่ใหม่ทำเพื่อพ่อ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะพ่อ
พ่อไม้เดี๋ยวเราไปดูแขกทางด้านนู้นกันดีกว่า
อ๋อ ได้ครับพ่อ
สวัสดีครับ โรงแรม อะไรนะครับ ก็ลูกเขยผมเนี่ยเขาจัดการไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ใช่เหรอ ครับครับ เดี๋ยวผมบอกให้ครับ
พ่อคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ทางโรงแรมอะสิ โทรมาบอกว่าเรายังไม่ได้จ่ายค่าห้องจัดเลี้ยงเลย แล้วมันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงอะ
พ่อคะ ชุดงานแต่งเราก็ยังไม่ได้จ่าย
ฮะ
แล้วเมื่อเช้าอ่ะ มีคนโทรมาหาหนู ทั้งงานแต่ง ทั้งชุดแต่งงาน ยังไม่ได้จ่ายเลยค่ะพ่อ แล้วก็ค่าจัดงานทุกอย่างเลยค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะ ไอ้ไม้อยู่ไหมคะ
คุณไม้ยังไม่ตื่นค่ะ แล้วคุณเป็นใครคะ
ฉันก็เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายไงล่ะคะ
อะไรนะ เมื่อวานพี่ไม้เพิ่งจะแต่งงานกับฉัน แล้ววันนี้คุณก็มาบอกว่าคุณเป็นเมียพี่ไม้
ใช่ แกอย่ามามั่วนะ
ถ้าพวกคุณอยากรู้ความจริง พวกคุณก็ไปตามมันมาสิคะ
เอาเอาเอามีอะไรกันครับพ่อ เอ๊ะอ่ะเสียงดังกันจัง
ก็ผู้หญิงคนนี้สิคะ เขาบอกว่าเขาเป็นเมียคุณ
ยก คุณมาได้ไงครับเนี่ย
ฉันก็มาทวงหนี้แกไง เงินห้าล้านแล้วก็ทองที่แกเอามาขออีผู้หญิงคนเนี้ย ผู้ชายอย่างแกฉันไม่เสียดายหรอกนะ แต่ฉันเสียดายเงินของฉันมากกว่า แกเอาคืนมาให้หมด
ยก เอ่อผมขอโทษ ยกโทษให้ผมนะครับ
เอามา เอามานี่
ยกใจเย็นๆก่อน ผมขอโทษนะครับ คุณยกโทษให้ผมนะครับ
ฉันไม่น่าเอาพนักงานกระจอกกระจอกอย่างแกมาชุบเลี้ยงเลย นี่ แกเอามันไปเลยนะ ฉันไม่เอามันละ ผัวที่ไม่ได้เรื่องสักอย่าง แต่เงินทุกบาททุกสตางค์อะที่แกเอาของฉันไปอะแกโอนคืนมาให้หมด ถ้าไม่งั้นนะ เราเจอกันที่ศาลแน่ แกจำไว้นะ
ยก ยก พ่อ ผมขอโทษนะครับ ยก ฟังผมก่อน
อะไรวะ เฮ้ย
พ่อ หนูบอกพ่อแล้วใช่ไหม พ่ออยากได้แต่เงินทอง อยากได้แต่คนรวยๆ แล้วพ่อดูดิ หนูเสียทั้งความรัก ตอนนี้ต้องมาเป็นหนี้อีกกับพ่อ
พ่อขอโทษด้วยนะลูก มันเป็นความผิดของพ่อเอง